Character Meta อี พี ห้า ก็วันนี้จะเป็นคิวของเซราเบล่าแล้วก็ Double นะ ขอควบ สอง ไปเลย เพราะว่าเนื่องด้วยว่าตัวละคร สอง ตัวนี้ตัวละคร meta แล้วก็ตัวละครที่น่าสนใจมันมีค่อนข้างน้อย เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไป ผมเลยจับมันมารวมกัน โอเค โดยตัวแรกที่จะพูดก็จะเป็นตัวของเซราเบล่าเนาะแล้วก็ค่อยต่อด้วย Double โดยเซราเนี่ยก็จะมีตัวของไอ้เมกาสตาร์สตาร์สแปงฮาร์ลีควินสแกกิเวอร์บริดเกอร์มัวแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวของโทสเวอร์ส่วน Double ก็จะมีตัวของ Creature Habit Evergreen Evil Immoral Fiber Alter Ego Dubious Xenomorph แล้วก็ สาม ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Nonsense Sunday School แล้วก็ Double ตัวใหม่อย่าง Chaos Theory โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาพูดถึงตัวของ Mega Star เป็นตัวแรกกันเลยดีกว่า Mega Star เป็นเซราเพชรที่เก่งมากๆ เป็นตัวใหม่ที่แบบโคตรเก่ง damage พื้นฐานเยอะ มี Enrage มี barrier มีเพิ่มมิเตอร์ มี curse ด้วย คือมึงจะ มึงมึงมึงมีเกือบทุกอย่างแล้วขาดแค่ heal กับลบ buff กับลบ debuff เนี่ย ข้อเสียมันก็คือมันแพ้ curse มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดมันติด curse ไม่ได้ Enrage ไม่ได้ barrier ก็ทำให้ damage กับความสามารถในการเอาตัวรอดมันลดลง แต่โดยรวมแม่งก็ยังเป็นตัวเพชรที่เก่งมากๆเหมือนเดิม ส่วนความสามารถ Instant Kill ก็เป็นแค่ของแถมอะเนาะ เพิ่ม Accuracy ไปก็โอกาสติดก็น้อยอยู่ดี เพราะงั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมาก โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Star Spank ได้รับการ buff มาใน patch หกจุดสาม ก็ทำให้มันเป็นตัวละครที่เก่งขึ้นเยอะ มีทั้ง guard break มีทั้ง barrier มีทั้ง bleed ก็ทำให้มันเป็นตัวละครที่สามารถล้มตัวหนาๆได้ง่าย แล้วก็สามารถตีศัตรูการ์ดแตกได้บ่อยด้วย เสียอย่างเดียวคือ damage พื้นฐานมันน้อยไปหน่อย แต่กลับกันแม่งเป็นสายตีที่เลือดเยอะ เยอะมากๆ เกือบ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเกือบเก้าหมื่นว่าแบบโอ้โหมึงสายตีจริงวะเนี่ย แล้วก็พอ buff มาอย่างเงี้ยตัวมัน combo ได้หลายตัวเนาะ พอมี barrier มัน combo กับตัวละครอย่าง Starlight ก็ได้ combo กับ Rockstar ก็ได้ combo กับ Rockstar ก็ทำให้มัน spam skill บอบอส tier สามได้บ่อย แล้วก็พอ combo กับตัวละครอย่าง Starlight เนี่ยก็ทำให้ตัวมันแรงขึ้นด้วย แล้วก็มี heal ให้มาด้วย ก็โดยรวมเป็นตัวละครที่น่าสนใจ แต่ถามว่าเป็น meta ไหมเออ ก็ไม่เป็น meta ไม่ใช่ตัวเลือกแรกในการปั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็น main เซราและอยากหาตัวเล่นสนุกสนุกก็ Star Spank ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจ โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Harley Quinn เอ่อ นิยามสั้นๆของตัวละครตัวนี้ก็คือ ง่าย โง่ แรงสารพัดประโยชน์ ตัวแม่งทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะตีกับ sup ลงได้ทุกโหมดตั้งแต่ Prize Fight Parallel หรือแม้กระทั่งตัวของ Rift Battle ก็ตาม แล้วก็เป็นตัวละครที่แจกฟรีและหาง่ายมากๆ โดยหาโดยสามารถหาได้จาก Prize Fight ของ เซเลเวล่านะ Gold กับ Diamond สิบ ล้านกับ สามสิบ ล้านแต้ม เป็นตัวละครที่ทุกคนควรมีติด ไอ ดีไว้ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ แม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่ main เซเลเวล่าก็ต้องควรมีติดไว้เช่นกัน เพราะว่าความสามารถในการ support มันดีมากทำให้ Special Move ของทีมเราแรงขึ้น แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการ cooldown น้อยลง ก็ข้อเสียของมันก็คือมันแพ้ตัวของไอปิด Special Move ถ้าเกิดว่าโดนปิด Special Move ขึ้นมาตัวแม่งง่อยเลย เพราะว่าความเก่งมันอยู่ที่ Special Move ล้วนๆ ตัวนี้ก็ผมรีวิวไปแล้วเนาะสามารถดูในช่องได้ โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Scaregiver เป็นตัวละครที่เก่งเก่งมากๆ แรงมากๆด้วย แต่ข้อเสียเดียวก็คือตัวมันค่อนข้างแพงแล้วก็เรื่องมาก เพราะว่าความเก่งของตัวละครตัวนี้ขึ้นอยู่กับค่า accuracy ที่เรามีเนาะยิ่งค่า accuracy เยอะตัวมันก็ยิ่งเก่ง เพราะเพราะถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบไม่มีค่า accuracy เนี่ยโอ้ย enrage ก็ติดยาก damage เปอร์เซ็นต์เลือดก็ไม่ก็โหกว่าจะติด เพราะงั้นคนที่เล่นตัวละครตัวนี้ต้องมีงบพอสมควรในการอัพ move เนาะยิ่งอัพ move เยอะตัวมันก็ยิ่งเก่ง ยิ่งค่า accuracy เยอะตัวมันก็ยิ่งเก่ง ถ้าเกิดว่าทำครบ condition ของมันเนี่ยสิ่งที่คุณที่สิ่งที่คุณจะได้คืออะไร damage ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล damage เปอร์เซ็นต์เลือดที่เยอะมากๆ ความสามารถในการ spam skill คือมันเยอะมากแล้วก็ตัวมันสามารถคุมมิเตอร์อีกฝ่ายได้เพราะว่ามีตัวของ Wither ก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาเซราเก่งๆงั้นก็ตัวนี้ก็แนะนำครับผมสำหรับ Scaregiver โอเค ตัวต่อไปก็คือตัวของ Blitz and Grmo ไอ้ Blitz and Grmo มันจะคล้ายๆกับตัวของ Scaregiver เลย ถ้าเกิดความเก่งมันขึ้นอยู่กับค่า accuracy เนาะถ้าเกิดว่าค่า accuracy น้อยเนี่ยเออ invert ก็ติดยาก ไอตัวของ Armor Break ก็ติดยาก เพราะงั้นใครที่เล่นตัวนี้ควรมีค่า accuracy เยอะๆครับผม แล้วก็ตัวมันเป็นตัวละครที่เก่งแต่ underrate มากๆ เก่งแต่ไม่มีใครใช้เลย สามารถรับมือตัวละครสาย heal ได้เป็นอย่างดี แล้วก็รับมือ debuff ได้ดีมาก เพราะว่ามีความสามารถในการเอ่อลบ debuff แล้วก็ได้รับตัวของ immunity แบบไม่จำกัดเวลา ก็ใครที่กำลังหาตัวละครรับมือตัว heal แรงๆ หรือว่ารับมือ debuff เนี่ย Blitz and Grmo เป็นตัวเลือกที่ดีมาก ถึงแม้ว่า damage พื้นฐานมันจะไม่ค่อยสูง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรมีติดไว้ครับผม รับมือได้หลายสถานการณ์ โอเค ตัวสุดท้ายของเซราก็จะเป็นตัวของ Toad Warrior เป็นตัวละคร Silver ที่เก่งมากๆ ผมให้นิยามมันคล้ายๆกับไอ้ฮาร์ลีควินเลยนะ ง่าย โง่ แรง บวกกับที่ว่ามันเป็นตัว Silver เนี่ยแม่งราคาถูกมากๆ เพราะงั้นเหมาะกับมือใหม่เหมาะกับทุกเวลทุกวัยเลย ลงได้ทุกโหมด เออเอาไปลง Rift อาจจะลำบากนิดนึง แต่ก็ยังสามารถลงได้ รับมือสะท้อนได้ค่อนข้างดีด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ Toad Warrior เขานิยมเล่นสายสแปมทุ่ม คล้ายๆกับตัวของฮาร์ลีควินต่างกันที่ว่าไอตัวของ Toad Warrior มันสามารถ spam Blockbuster tier สามได้ เพราะว่ามีตัวของเพิ่มมิเตอร์ ก็ใครอยากหาตัวง่ายๆ แรงๆ ใช้ประโยชน์ได้เยอะก็แนะนำครับผมสำหรับ Toad Warrior โอเคก็จบไปแล้วนะกับตัวของเซเลบราต่อไปก็จะพูดถึงตัวละคร double ที่เป็น meta แล้วก็ตัวละคร double ที่น่าปั้นเนาะแต่ว่าก่อนจะพูดถึงตัวละครพวกนั้นนะขอพูดถึงตัวละครตัวใหม่อย่าง Chaos Theory ก่อน เป็นตัวละคร double โกธาตุมืด เป็นตัวละครที่พูดตามตรงว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง เป็นตัวละครที่เล่นยากมาก เป็นตัวละครที่แบบว่า ใช้เฉพาะทางสุดๆ เพราะว่ามันติดปัญหาเดียวคือมันเวลามันเปลี่ยนธาตุเนี่ยมันจะทำการติด bleed ใส่ตัวเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดเปลี่ยนธาตุนานๆเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เออเจ็บตัวมากกว่ามากกว่าได้ประโยชน์นะ ต่อให้ การ dash ไปข้างหน้ามันจะได้รับ heal กลับมาเถอะ แต่ว่ามันเป็นปริมาณที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถามว่าได้ Enrage ตอนเปลี่ยนธาตุดีไหม เปลี่ยนได้ Enrage แล้วเปลี่ยนธาตุอะดี แต่ว่าแบบ เออมันควรที่จะเล่นง่ายกว่านี้ แล้วก็ควรที่จะมีประโยชน์มากกว่านี้ คือถ้าเกิดว่าจะเล่นสาย bleed ก็ไปเล่นตัวละครอย่าง Bloodbath หรือไม่ก็ตัวละครอย่างไอ้ Bio Exorcist น่าจะเก่งกว่าเยอะนะ ในเรื่องการทำ damage ทางอ้อม โดยที่ไม่ได้ตีเองเนี่ย ก็สำหรับใครที่เป็น main Double และกำลังรอตัวนี้มาก็เสียใจด้วยครับ แม่ง <laughs> เป็นตัวละคร Double ที่โคตรน่าผิดหวัง โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Creature of Habit นะ เป็น Double สายโจมตีที่โคตรเก่ง แรงมากๆ มี damage ทางอ้อม มี damage burst คือแบบแม่งมีทุกอย่าง คือปกติตัวละคร Double มันแรงเพราะ debuff จาก Marquis Chaos ไง แต่ไอตัวเนี้ยแม่งมีทั้ง Enrage มีทั้ง Miasma แล้วคือแบบว่าทำให้ความแรงของมันเยอะขึ้นตามไปด้วย แล้วก็พื้นฐานของ Double มันเป็นตัวละครที่ damage พื้นฐานสูงอยู่แล้ว เพราะงั้น Creature of Habit นี่แม่งเป็นแบบสุดยอดของการทำลายล้างของ Double เลย ก็ใครที่มีตัวนี้ก็แนะนำให้ปั้นครับผม ตัวแม่งเก่งมากๆ โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Alter Ego เป็นอีกหนึ่ง Double ที่ค่อนข้างแรงเลยเพราะว่า damage พื้นฐานสูงมาก แต่ติดอย่างเดียวก็คือความสามารถมันง่อยไปหน่อย เพราะว่าความสามารถในการแปะ debuff ทุกวีถามว่าดีไหมดี แต่ Double สายตีมันอัพ Marquis Chaos อยู่แล้ว เพราะงั้นเอ่อตัวละครตัวนี้ก็เลยดูเหมือนมีแค่ความสามารถเดียวนั่นก็คือ เวลากด taunt แล้วจะทำการระเบิด debuff ทำให้ตัวของไอ้ signature หนึ่งมันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อาจได้ใช้แต่ว่าเมื่อเทียบกับ Marquis Chaos แล้วเอ่อติดง่ายกว่านานกว่าด้วย แต่ถามว่าเก่งไหมก็พูดตามตรงเลยว่าเก่งมาก ใครที่กำลังหาตัวละคร Double เพชรที่น่าสนใจนะเอ่อตัวละครอย่าง Alter Ego ก็เป็นอีกตัวละครที่น่าสนใจครับผมอ้อมีความสามารถในการกันชุบด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยการกด taunt เนี่ยศัตรูแม่งไม่สามารถชุบได้เนาะก็อารมณ์เหมือนกับตัวของ Biting Cold หรือการเผาศพของแมรี่ โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Immoral Fiber เป็น Double สายป้องกันที่กวนส้นตีนมากๆ เพราะว่าเวลามันตายเนี่ยมันจะระเบิดตัวเองทำให้เราตายตามไปด้วย เพราะงั้นใครที่เจอตัวนี้ก็ค่อนข้างปวดหัวพอสมควร วิธีแก้ทางมันก็คือใช้ Precision ฆ่ามันหรือไม่ก็ติด Hex ใส่มัน เป็นตัวละครที่นิยมใน Rift มากๆ เพราะว่ามันเป็นตัวตัดแต้มชั้นดี เพราะว่าใน Rift อะถ้าเกิดว่าอีกฝั่งตายจะเสียแต้มใช่ไหมเออ พอมีตัวนี้ยืนคันบ้านแล้วแบบ โอ้โหถ้าไม่มี Precision หรือ Hex นะ คือต้องพึ่งต้องพึ่งไอ้ Final Stand อย่างเดียวอะเออถ้าเกิดไม่อยากตายอะแล้วคือเวลาเจอ Immoral Fiber แม่งชอบยืนคู่กับโรสตินแล้วแบบโอ้ยพระเจ้า ถ้าเกิดไม่มี Tag Out นะ แม่งโรสตินก็เพิ่มความน่ารำคาญให้มันเข้าไปอีกก็ โอ้ย ไม่อยาก และคือมีช่วงหนึ่งที่ไอ้ Catalyst Corrosive Element แม่งโกงมากแล้วแบบ โอ้โห ช่วงนั้นคือแบบ Double โคตรมะเร็งอ่ะเออในในช่วงนั้นคือ Double แม่งเป็นที่นิยมมากอ่ะ แต่ถามว่าปัจจุบันนิยมไหมหลังจาก Corrosive Element โดน nerf ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เหมือนเดิม ยังเป็นตัวละครที่กวนส้นตีนเหมือนเดิมก็ ใครหาสายป้องกันน่ารำคาญสักตัวก็ Immoral Fiber ก็แนะนำครับผม ตัวถัดมา Evergreen Evil พอๆกันเลยพอๆกับ Immoral เลยแม่ง ถ้าเกิดว่าไม่เอาตัวละครธาตุไฟไปตีมันนะ แม่งมีทั้งสะท้อน แม่งมีทั้งฮิว แม่งมีลบ buff ด้วย และแถมถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมหรือตัวมันได้รับ buff แม่งมีเพิ่มระยะเวลา buff อีกก็โอ้ยนะ แล้วแม่งมีเพิ่มมิเตอร์เลยนะ ก็ ก็ทุกคนอาจจะรับรู้ได้เป็นอย่างดีแบบว่าอยู่ๆมันก็ spam skill tier สามใส่เราโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีผมป้องกันได้ support ได้ แล้วก็ตัวละครหลาย ๆ ตัวเนี่ยถ้าเกิดยืนคู่กับเอเวอร์กรีนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เก่งมาก ยกตัวอย่างเช่นตัวของไออันเฟดเอยจินฟรีดเอยหรือแม้กระทั่งตัวของไอสแกกิเวอร์ก็ตาม ก็ใครมีก็ควรปั้นครับผม ไม่ปั้นไม่ปั้นเป็นตัวป้องกันก็ปั้นเป็น support ก็ก็ยังดี โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของซิโนมอฟในปัจจุบันจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ แต่ก็ยังเป็นตัวละครที่น่าปั้นอยู่สำหรับคนที่กำลังมองหา double โกที่ไว้ตี ข้อดีคือตัวมันมี Doom เวลามันสุ่มได้ธาตุมืด ก็ทำให้เราสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ง่าย ๆ เลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็ตัวมันสามารถยืนเป็นสายป้องกันได้ด้วยเพราะว่าเวลามันตายเนี่ยศัตรูที่ฆ่ามันจะติดตัวของไอ้ bleed สาม stack แบบถาวรก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างน่ารำคาญ ข้อเสียคือพึ่งดวงไปหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการติด Doom บ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องสุ่มให้ได้ธาตุมืดบ่อยๆเช่นกัน ก็ใครที่กำลังมองหา double สายตีและเป็นตัวโกเนี่ยก็ซูโนมอก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับผม เป็นตัวละครที่ผ่าน No Mercy ค่อนข้างง่ายเนาะเพราะว่ามีความสามารถในการแปะ Doom ก็ใครที่กำลังอยากลง No Mercy แล้วก็มีตัวนี้อยู่เนี่ยก็ปั้นมาครับผมซูโนมอฟช่วยผ่าน No Mercy ง่ายมาก โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของดูบิเชียสเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยที่โหดมากๆในราคาที่ถูกมากๆ ความสามารถในการขโมย buff มันแก้ทางสายป้องกันได้หลาย ๆ ตัวเนาะแม้กระทั่งตัวของดาเลียสายป้องกันก็ตาม และถ้าเกิดว่าเราอัพมาคีเคออสเนี่ยก็ทำให้มันเป็นอีกหนึ่งตัวละครสายโจมตีที่กวนตีนมากๆ ถึงแม้ damage จะน้อยแต่เรามี debuff อันมหาศาลทำให้ศัตรูตายอย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดศัตรูมี buff เยอะก็ไม่เป็นไร อัพค่า accuracy เยอะๆแล้วก็ดูด buff ศัตรูจนศัตรูมันแห้งตายไปเองก็ใครกำลังมองหา double เก่งๆ ราคาถูกสักตัวเนี่ยดูบีเชียเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมาก ลง Prize Fight ก็ได้ ลง Parallel ก็ได้ ลง Rift ก็ได้คือแม่งรับจบทุกโหมด แต่แค่ว่า damage มันจะเบาไปหน่อย โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของนันเซน เป็นตัวละคร double ที่รับมือธาตุน้ำได้ดีมาก ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายตั้งทีมป้องกันเป็นธาตุน้ำทั้งทีมเนี่ยตัวของนันเซนนี่ยิ้มหวานเลยนะ เพราะว่าเป็นธาตุธาตุลมโดยกำเนิด แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนธาตุด้วยอัพมาคีเคออสตีอีกฝั่งจนตาย แล้วก็มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างอึดถ้าอีกฝ่ายได้รับ buff นะ เพราะว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายได้รับ buff เนี่ยตัวมันก็ได้รับ buff เหมือนกัน แต่ว่าจะได้แบบสุ่ม สาม อัน แล้วถ้าเกิดว่าศัตรูติด debuff ใส่เรา เราก็ติด debuff ใส่ศัตรูคืนได้เยอะมากๆเช่นกัน ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แก้ทางตัวละครธาตุน้ำได้ดีมากๆ ข้อเสียคือตัวมันบางชีพหาย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไปดูในช่องได้ครับผม ตัวนี้ผมรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วอ๋อลืมบอกดูบีเชียผมก็รีวิวไปแล้วเช่นกัน โอเค ก็จบไปแล้วนะกับตัวละครที่เป็น meta แล้วก็ตัวละครน่าปั้น ต่อไปคือตัวละครที่ไม่น่าปั้นแล้วในปัจจุบัน โดยตัวแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวของ Heavy Hand เอ่อความสามารถด้อยมากๆ ง่อยมากๆ เอาตัวอื่นมาเล่นยังจะดีกว่า Silver Gold เก่งๆ มีเยอะแยะ แล้วก็ปัจจุบันตัวเพชรนี่ความสามารถแค่นี้ถือว่าอ่อนมากๆ แล้วก็อีก สอง ตัวนั่นก็คือตัวอย่าง Jawbreaker แล้วก็ Heart of Darkness ก็ไม่ต่างกันนะผม ความสามารถมันง่อยมาก ถ้าอยากเล่นตัวความสายแรงๆ มีตัวละครที่แรงกว่า Jawbreaker เยอะ ส่วนตัวละครสาย debuff สาย Hex ก็มีตัวละครอื่นที่ดีกว่า Heart of Darkness ถึงแม้ว่า Heart of Darkness จะได้รับการ buff มาแล้ว แต่ก็ยังเป็นการ buff ที่ไม่พอควรได้รับมากกว่านี้ ส่วนตัวทองที่ผมไม่แนะนำอีกตัวนึงก็คือตัวของ Rainbow Bright ถึงแม้ว่ามันยังพอเล่นได้อยู่เมื่อเทียบกับไอ อีสามตัวก่อนหน้านะไอ Rainbow Bright ยังพอเล่นได้ แต่ว่าที่ไม่แนะนำเพราะว่ามันพึ่งดวงแล้วก็เล่นยากไปสำหรับ Double นะเออไปเล่นพวกไอ้นันเซนไปเล่นพวกดูบิเชียนยังจะดีกว่า เป็นตัวละครที่ดีแต่ว่าไม่มีความเสถียรเท่าไหร่ มันอารมณ์คล้ายๆกับซูโนมอฟอะแต่เป็นซูโนมอฟที่พึ่งดวงเยอะกว่ามากๆ ก็จบไปแล้วนะกับคลิปตัวละครเซราเบล่าแล้วก็ดับเบิลคลิปต่อไปก็จะเป็นในคิวของอีเลซ่าเนาะซึ่งคลิปต่อไปก็น่าจะยาวพอสมควรเพราะว่าอีเลซ่าที่มันเล่นได้มีเยอะมากๆ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย